อันนี้ขอมา ให้ชมสไลด์หน้านี้นิดนึงครับ เราจะได้เห็นว่าเฮ้ย Metaverse เนี่ย มันเป็นยังไง แล้วมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันบ้างนะครับบนโลก Metaverse จริงๆนะครับ
อือฮึ ครับ
อันเนี้ย ตรงกลางนะครับ เป็นจุดหมายหรือเป้าหมายเนี่ยที่ทุกคนพยายามจะไปกันในโลกของ Metaverse นะ
ครับ
Metaverse เนี่ยก็คือ ถ้าอธิบายอีกทีหนึ่งก็เหมือน เราอยู่ในโลกของความเป็นจริง แล้วเรา
อืม
พยายามที่จะไปอยู่ในโลกเสมือนจริง เพื่อไปทำอะไรบางอย่าง
ครับ
นะครับ บางทีเนี่ยถ้าเกิดเป็น คนรุ่นใหม่ๆ อาจจะได้เมื่อกี้เราคุยเรื่องหนัง The Matrix เนอะเป็น
ครับ
คนรุ่นเก่านิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย
<laughs>
<laughs> มันก็จะมีหนังหลายเรื่องเช่น Ready Player One อะไรเงี้ยไปดูกันได้นะครับ
อาๆๆครับ
ก็คือพระเอกเนี่ยก็เข้าไปเล่นเกมที่ชื่อ Oasis อะไรเงี้ยเข้าไปโลกเสมือนจริงแล้วก็เข้าไปทำอะไรบางอย่างได้เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ
อะฮะ ครับ ครับ
Metaverse เนี่ยตอนนี้มี2ค่ายหลักๆละกันที่พยายามจะไปนะครับ
อืม
ก็คือค่ายของ
ครับ
Meta ของ Facebook นะครับ
อือฮึ
จะเรียกว่าของ Facebook ไหมก็คือ Facebook พยายามจะไป Meta นั่นแหละ แล้วก็อีกค่ายหนึ่งของคือ Niantic ครับ Niantic ก็คือคนที่ทำโปเกมอ
อื
นโกนั่นเอง
มโอเค อาๆจริงๆ Pokémon
โปเกมอนโกเนี่ยถ้า
มันก็เป็นจุดเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจในการเชื่อมเกมนะเชื่อมเกมเข้าสู่โลกของความเป็นจริงเมื่อก่อนเราเล่นเกมกันอยู่แค่อยู่ในมือถือในอะไรก็แล้วแต่แต่พอ Pokémon มานะในโหมดของที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ ไปจับตัวอะไรนะคุณบอล ข้างนอกอะ
ตัวไอ้ปิกาจูอะไรเงี้ย
ปิกาจูอะไรพวกเนี้ยนะเออๆๆโอเคๆอาครับๆเชิญครับ
เออ เออ อะไรฉันเลือกนายอะไรพวกเนี้ย
อะไรทำนองนั้นใช่ๆครับอืม
<laughs> ครับ ไอตัว Niantic เนี่ยก็คือทำ AR มาตั้งแต่ก่อนถ้าเกิดทุกคนพอจำเกมนี้ได้เราใช้มือถือเนาะแล้วก็ไปตามสถานที่ต่างๆแล้วก็ไปยิงลูกบอลอ่ะ
อือฮึ อืม
ใส่พวก monster อะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ
อาจับ monster ใช่ๆครับอืม
ใช่พวกเนี้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของ AR ที่ของ Niantic ทำแล้ว Niantic ตอนหลังก็พัฒนามากขึ้นก็จะมีตัวแว่น
อืม ครับ
VR เหมือนกันแล้วก็ให้โลกไปอยู่ในเสมือนจริงแล้วก็มี
อืม
monster อยู่รอบข้างเราพามัน monster ไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อันเนี้ยคือสองค่ายที่ผมคิดว่าเขาก็พยายามไปได้ไกลทีเดียวพยายามไปสู่โลกของ Metaverse ครับ
อือฮึครับ
แต่คราวนี้เนี่ยตัวที่เป็นลักษณะ มาแตะ Metaverse แต่ว่ายังไปไม่ถึงนะครับก็
อืม
ผมขอเรียกว่าเป็น Virtual Worlds ละกัน ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของเกม
ครับ
อย่างเช่นเกม Minecraft นะฮะ
อือฮึ
Roblox
อือฮึ
Fortnite ของ Epic Game แล้วก็ Horizon นะฮะ พวกเนี้ย ถือว่าเป็น Virtual World ต้องผมขออนุญาตแยกนี้ก่อนแล้วกัน Virtual World เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอาจจะเล่นหน้าคอม โดยที่ตัวเราเราก็อยู่หน้าคอมอ่ะ แล้วเราก็เล่นตัวละครไปเรื่อยๆอยู่ในโลกเสมือนจริงอะไรประมาณเนี้ยอันนี้เรียกว่า
ครับ
virtual world แต่พอเป็น Metaverse จริงๆมันเหมือนว่าตัวเราเนี้ยมันอยู่ในโลกเสมือนจริงๆเรียกว่ามีการ interact หรือการสัมผัสอะไรแล้วมันรู้สึกจริงๆนะฮะ
ครับ
เดินไปจริงๆอะไรเงี้ยครับอันนั้นน่ะคือพยายามที่จะไป
อื
คือมันก็ยังไม่สมบูรณ์100%หรอกมันก็ยังต้องใช้เวลานะครับแต่คราวนี้มาดูไดอะแกรมกันก่อนว่ามันต้องการอะไรบ้างนะครับ
ม
Virtual World ไปแล้วนะครับไปลองเล่นเกมพวกนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะ มาทางด้านขวาเนี่ยโซเชียลมีเดียคือเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่สำคัญที่จะเชื่อมต่อมาบนโลกของ Metaverse ได้ นะ
ครับ
แน่นอนแหละมันก็มี Facebook เนอะเป็นจุดที่มีประชากรตั้ง 3,000 ล้านคนนะ
อืม
3,000 ล้านคนบนโลกใบนี้ก็อาจจะมีการ adopt เข้าไปที่ Metaverse ได้บางส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือมีแพลตฟอร์มอื่นๆเช่น TikTok Twitch หรือว่า Snapchat อะไรอย่างเงี้ย ก็ draw คนเข้าไปในโลกของ Metaverse ได้
อือฮึ ครับ
แต่พอมันมีการเชื่อมเนี่ยคือมนุษย์คือทุกวันเนี้ย
ครับ
พอ Facebook มันเกิดขึ้นมาใช่ไหม ก็เรียกว่าเกือบ20 ปีประมาณ20 ปีได้นะมั้ง ประมาณนั้นอ่ะ
ครับ
คือตอนแรกๆเนี่ยที่เรามองกันว่าเอ้ย Facebook มันก็เหมือนแค่แอปอะไรให้เราเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันก็ยังไม่ได้จริงจังมากแต่พอว่าใช้ไปเรื่อยๆประชากรอยู่นั้นเรื่อยๆมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันเกิดธุรกิจมันเกิดeconomy อะไรมากมายอยู่ในนั้นในเชิงของเศรษฐกิจนะฮะ
ครับ
ก็เชื่อว่าต่อไป Metaverse ก็จะเป็นแบบนี้แหละ พอคนเข้าไปเยอะขึ้น มันก็เกิด economy มากขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของธุรกิจการตลาดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อือฮึอือฮึครับ
ข้างล่างต่อมาครับพอมีโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีบางอย่างที่มนุษย์พอเข้าไปอยู่ใน Metaverse เนี่ยมันก็ต้องเหมือนทำงานได้หรือว่าใช้ชีวิตอะไรบางส่วนได้นะครับ อย่าง ทางด้านขวาตรงdecentralized ตัวเนี้ยผมเรียก decentralized นะครับก็คือมันจะเป็นแพลตฟอร์มที่กระจัดกระจายแล้วกันแต่มันสามารถอยู่ในโลกของ
ครับ ครับ
เชื่อมต่อไปที่ Metaverse ได้
อือฮึ
ค่ายของ Microsoft เนี่ยแน่นอนนะครับเขาก็จะชูตัว Microsoft Teams เนี่ยแหละ
ครับ
เออ เออ ก็เหมือนกับพวก
อืม
Zoom พวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อื
Microsoft Teams เข้ามาเพื่อให้คนเนี่ยอยู่
มๆๆๆ
คนละที่กันอาจจะอยู่คนละฟากโลกกันเลยก็ได้สามารถที่จะประชุมงานร่วมกันหรือทำงานร่วมกันได้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แน่นอนก็ต้องไปทาง Microsoft Office ด้วยเช่นกัน
ครับ
อย่างเมื่อกี้เนี่ยวิดีโอที่เราดูใช่ไหมฮะ ก็พอใส่แว่นปุ๊บ จะทำงานละเอาวันหนึ่งก็ผมก็อาจจะใช้ Microsoft Excel เอานิ้วจิ้มจิ้ม Microsoft Excel ง่ายๆเลยสบายๆแล้วก็ไอ้ปัญหาทุกวันนี้
อือฮึ อือฮึอือฮึ อืม
ที่จำนวนคอลัมน์เนาะมัน fix กับตัวหน้าจอ
ครับ
คราวนี้ก็โอ้โห เปิดกว้างเลยอะหน้าจอตัว Excel อาจจะ
โลกกว้างใหญ่เลยคราวนี้ใช่เออๆๆๆครับ
ใช่ อาจจะรอบตัวผมเลยก็ได้ โอ้ชีคือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมากขึ้นเลย
อืม
มันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับอันนั้นน่ะคือโลก
อืมๆ ครับ
ที่กำลังจะไปกันครับ
อืม
อืม
อืมอืม
อ่ะแล้วก็มีบางส่วนนะครับอันนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่น Bitcoin นะก็คือตัวคริปโตนั่นแหละนะอาจจะมี Ethereum หรืออะไรตามใช่ก็คือเป็น
ครับ Cryptocurrency ครับ อือฮึ
digital currency นะครับ
อือฮึ
ในรูปแบบหนึ่งที่จะอยู่บนโลกของ Metaverse ด้วย นะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรกันได้ง่ายขึ้นหรือโอนเงินระหว่างกันได้
อืม อืม
อย่างเช่น
ครับ
สมมติ ลูกค้าของเราในกดคลิกของเราก็จ้างงานผ่านเราที่ Metaverse
อือฮึ
นะฮะแล้วก็ประชุม
ครับ
Microsoft Team กัน เสร็จแล้วก็ตกลงเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรกันแล้วก็ลูกค้าสามารถจะโอนบิตคอยน์ให้เราได้เลย
อือฮึ อือฮึ อื
อ่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ประมาณนี้แล้วเราก็ไปทำงานอะไรให้ต่อใน
มๆๆๆครับ ครับ
Metaverse ต่ออะไรเงี้ยครับอืม
ครับ
อีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดมันมีแค่เนี้ยมันก็ไม่เพียงพอมันจะไม่เหมือนโลก ความเป็นจริงเท่าไหร่มันก็จะต้องมีส่วนของ Commerce หรือว่า E-commerce ที่อยู่ใน Metaverse ด้วยเช่นกัน
อา ซื้อขายสินค้าว่ากันไปครับ
ครับ อืม ใช่อาจจะเป็นShopify นะ
อืม
เป็นเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูว่า แน่นอนแหละพวก Shopee Lazada อะไรพวกเนี้ย Amazon ต่างๆเนี่ยเข้ามาแน่ๆมันก็ต้องมา plug in อยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีอันนี้ข้างบนครับ OpenSea อันนี้ถ้าจำ
อือฮึ
EP ของเราได้อันหนึงของเราได้ก็เป็นตลาดซื้อขาย
ครับ
NFT นะฮะ Non Fungible Token นะฮะที่เป็นตลาดเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล
อือฮึ ครับ ครับ อืม
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญมาก อันนี้ก็เลย ก็พูดตรงสไลด์นี้เลยก็ได้ว่ามันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมตลาด NFT เนี่ยมันบูมมาก
อืมอืม
เพราะเวลาคนเราเนี่ยเข้าไปอยู่ Metaverse เนี่ย มันเอาของจริงไปไม่ได้ ในโลกนั้น
อือฮึ ครับ
คือมันลำบากอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีสินทรัพย์ดิจิทัลพวกอาจจะเป็นผลงานทางด้านศิลปะหรือว่าเสื้อผ้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่มันอยู่ใน
อือฮึ ครับ
NFT นะฮะเข้ามาซื้อขายกันได้แล้วก็ไปใช้งานจริงได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับพอพูดถึง
อืม
NFT วันก่อนผมฟังข่าวอันหนึ่งพี่โต้ชิลิติ๊กชีโร่อะครับ ไม่รู้คุณบอลได้ตามข่าวไหมเออเขาก็ได้เอา
อ๋อ อาตาม ตัวเพลงป่ะ
เนื้อเพลงเนาะเนื้อเพลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะก็ถ่ายเป็นรูปแล้ว
อืมอืมอืม
convert ไปเป็น digital file เนาะแล้วก็เข้าไปขายใน
อืม
OpenSea ได้ตั้ง2-3แสนนะเออ
อ่าเป็นกระดาษเล็กๆใช่ไหมพี่
เออ ใช่ๆๆๆเออๆๆ
เออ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 
ครับอืม
เป็นดราฟที่แบบโอ้โหผมพยายามส่องแล้วอู๋เขียนอะไรวะเนี่ย
อืมๆๆก็
<laughs> โอ้แต่มูลค่ามหาศาลเลย
มันก็เป็นก็เหมือนเป็นลายเซ็นอะนะคือผมว่าคนเขียนเพลงหรือคนทำอะไรเขาก็เก็บต้นฉบับของเขาไว้แหละเออแต่ว่าจะออกมาทำนำประมูลหรือทำอะไรก็แล้วแต่ผมว่า
อืม อืม อืม
พอผมเห็นคุณติ๊กชิโร่นะผมโอ้โฮเฮ้ยตลาดนี้อีกไกลเลยอะอีกกว้างเลยนะเออสำหรับคนชอบแนวๆนี้นะเออ
ใช่ใช่คือทุกอย่างมันมีถ้าเกิดมันมี story มันมีมูลค่ามากเลยอย่างผลงานของพี่ติ๊กชิโร่ก็ประจักษ์แหละคือรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไหมพี่ร้องไงนะ
อืม อืมอืม ใช่ๆ โอ้ เ
<laughs>
<laughs> รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
โอ้เยี่ยมเลย
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากครับโอ้เกือบจำไม่ได้เอ้ยเพลงนี้มันติดหูจริงๆนะ
เกือบจำไม่ได้ อาๆๆ
อืมอืมอืมเป็นเพลงที่แบบโอ้โหดังมากเลยนะครับ
อาๆๆ
ก็ สำหรับdraft เพลงในตอนต้น original เนี่ยใครๆก็ต้องการนะพี่เออ
อาใช่ๆๆ
ถ้าเราแบบเป็นนักสะสมนักลงทุนเนี่ยก็ไม่แน่นะ
ครับ
ก็อาจจะลงทุนตรงนี้ก็ได้
อืม อื
เออ
มๆๆ
อันนี้ขอต่อยอดของพี่เกียรตินิดนึงพี่เกียรติยกตัวอย่างมาได้ดีมาก
เชิญครับ อือฮึ
สมมุติกระดาษแผ่นเนี้ย ผมไปอยู่ในโลก Metaverse ผมมีบ้านมีที่ดินมีบ้านอยู่ใน Metaverse เรียบร้อยนะครับ
ครับ
แล้ว เอากระดาษของพี่ติ๊กเนี่ยติดไว้ข้างหลังใส่กรอบไว้
อืม
วันหนึ่งมีปาร์ตี้เพื่อนๆมาเชิญพี่เกียรติมาเชิญเพื่อนๆน้องแกลบอะไรมา
อืม
ทุกคนก็เฮ้ย โอ้มีงานของพี่ติ๊กด้วยเหรอ
อืมอืม
เริ่มเห็นภาพชัดแล้วใช่ไหมฮะอันนี้คือของสะสม
อืมๆ อืม
มันคือเฟอร์นิเจอร์หรือของสินทรัพย์อะไรบางอย่างที่เราสะสมเอาไว้ในบนโลกของเสมือนจริงหรือ Metaverse นั่นแหละ
อือฮึอือฮึอืม
อันนั้นเลยเป็นที่มาว่าทำไมตลาด NFT เนี่ยมันถึงมีอนาคตแล้วก็ไปได้อีกไกลจริงๆ
ครับครับครับ
ครับ แน่นอนครับมันก็ต้องมีระบบการรับชำระเงินด้วยเนาะพวก PayPal Stripe หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มาเกี่ยวข้องในตลาด
ถูกครับ อืม
e-commerce นะฮะ ก็อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมทำไดอะแกรมตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพว่าเฮ้ย Metaverse เนี่ยมันมีเศรษฐกิจหรือ Economy เนี่ยที่เกี่ยวข้องหลายด้านเนี่ยยังไงบ้าง
อืม อืมอืม
อันนี้ในเชิง